อวดหุ่นใส่ชุดวันพีชครั้งแรก น้องแอลลี่ สวยสมวัยน่ารักเหมือนเจ้าหญิงวัย 19 ปี เป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดฮอตที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ สำหรับน้องแอลลี่ อชิรญา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ อ่ำ อมรินทร์ นักร้องสาวดาวรุ่งสุดฮอตที่กำลังโด่งดังเป็นอย่างมาก จนมีแฟนคลับติดตาม IG สูงถึง 1.4 ล้าน และก่อนหน้านี้เธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตภาพความสวยในลุคสุดสดใส โชว์เอวลอยเบาๆ และผิวขาวออร่า ที่ต้องบอกเลยว่าภาพเซตนี้ของน้องแอลลี่นั้น สวยจนละสายตาไม่ได้ ลุคนี้เต็ม10ไม่มีหักไปเลยจ้า เป็นอีกหนึ่งศิลปินวัยรุ่นมาแรง สำหรับนักร้องสาวหน้าใส แอลลี่ อชิรญา นิติพล ค่ายโฟร์วันวันมิวสิก ลูกสาวสุดรักของนักร้องหนุ่ม อ่ำ อมรินทร์ นิติพล และจอยอัจฉริยา อังคสุวรรณสิริ ที่ในเวลานี้อายุ 19 ปีแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเปิดใจ เคยเจอคอมเมนต์บั่นทอน ถูกบูลลี่ว่าหน้าตาไม่สวย ผลงานไม่เห็นว้าวเลย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นศิลปินดังที่มีแฟนคลับมากมาย และนอกจากภาพความน่ารักสดใสพูดจาอ่อนหวาน เป็นขวัญใจแฟนๆแล้ว เรื่อง skill การรับมือกับคนแอนตี้ ก็ดูจะพัฒนาขึ้นตามวัยด้วยเช่นกัน อย่างล่าสุดที่มีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่ง ทวิตข้อความว่า พูดจาน่ารำคาญชิบ แฮชแท็ก แอลลี่นิติพล แอลลี่ก็ตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่คนว่ามีหน้าสั่น โดยบอกว่า หนูหวังว่าหลังจากที่พี่ทวิตแล้วจะทำให้มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ พี่เก่งมากเลย ติดแท็กหนูถูกด้วย งานนี้นอกจากจะมีชาวโอลลี่ ชื่อแฟนคลับของแอลลี่ แห่ส่งกำลังใจแน่นทวิตเตอร์แล้ว ด้านนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปสาว RI4E ก็ได้รีทวิตข้อความดังกล่าวเช่นกัน เป็นข้อความที่ฟาดเบาๆแต่โดนใจจริงๆ